ให้ดูบรรยากาศบางช่วงบางตอนนะคะ อาจจะได้ยินเสียงไม่ชัดไม่เป็นไรดิฉันเล่าให้ฟัง นักศึกษาของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก วิทยาเขตอุเทนถวาย 12 คนค่ะ เข้าขอขมาคุณแม่ก็คือนางมนัสนันตามกลาง แม่ของนายวีรพัฒน์ตามกลาง ในงานสวดพระอภิธรรมศพคืนสุดท้ายนะคะ โดยมีผู้ปกครองพามาด้วยนะคะ รุ่นพี่ 12 คนมาขอขมาแม่ แล้วก็มาจุดธูปขอขมาหน้าหีบศพของผู้เสียชีวิตนะคะ ใช้เวลากัน 15 นาทีก่อนจะกลับในคืนที่สวดวันสุดท้าย ภาพตอนแรกที่เราเห็นกันเนี่ยนะคะ ที่เป็นคลิปขอขมาเนี่ยนะคะ ตอนที่นั่งคุกเข่าอยู่ รุ่นพี่เขาก็เล่าให้ฟังบอกว่ามีการนัดน้องมาทำกิจกรรม แล้วก็ใช้ว่ามีการซ่อมกันนี่ใช้คำพูดนี้นะคะ ซึ่งทางญาติก็พูดคุยกับรุ่นพี่ละค่ะ ก็บอกว่ารุ่นพี่เนี่ยอยากจะให้ทำท่าให้ดูหน่อย ว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ยมันเกิดเหตุอะไรขึ้นนะคะ ทีนี้ทางรุ่นพี่เนี่ยก็เล่าให้ฟังบอกว่าก็ให้ผู้เสียชีวิตเนี่ยนั่ง แล้วฝ่ายรุ่นพี่เนี่ยก็เตะไปที่หน้าอกโดยไม่ให้ผู้เสียชีวิตได้ปกป้องอะไร นี่คือ เหตุการณ์บางช่วงบางตอนบทสนทนาบางช่วงบางตอนที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่มีการขอขมากันเมื่อสักครู่นี้นะคะ ภาพขออนุญาตเบลอเอาไว้ค่ะ ซึ่งญาติผู้เสียชีวิตเนี่ยก็พูดคุยเพิ่มเติม บอกว่าจริงๆเราก็เหมือนกันนั่นแหละไม่ได้ร่ำรวยอะไร ทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างให้ลูกได้เข้าสถาบัน แต่ว่าก็มาตัดเขาออกไป ตัดแม้กระทั่งชีวิตไม่ได้ตัดแค่อนาคตนะคะ แล้วก็บอกว่าหลังจากนี้เนี่ยจะขอดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะ ฝั่งแม่ของผู้เสียชีวิตเนี่ยดูเหมือนว่าจะไม่เชื่อคำให้การคำรับสารภาพพฤติการที่มาขอขมานะคะ มีเสียงของคุณแม่นะคะ ลองฟังดูค่ะ
พูดคุยทางผู้ปกครองเขาบอกว่ายินดีให้ความร่วมมือให้ดำเนินคดีได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะทางผู้ปกครองเขาก็มาไม่ครบ
ครับ ครับ
แต่ว่าเขาก็ยินดีให้ความร่วมมือกลุ่มที่มาเนาะ เราก็บอกเขาว่าเราขอดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะเพราะพวกคุณไม่ออกมาแต่แรก ลูกฉันเสียชีวิตเพราะลูกฉันรักษาไม่ถูกทางเริ่มแรก
มีประมาณสักกี่คนครับแม่เมื่อวานที่มา
12 คนมีผู้หญิงด้วยค่ะ
มา12คน
ค่ะ
12คนนี้เขาบอกว่าเขาเป็นคนทำน้องทั้ง12คนเลยไหมครับ
ใช่รับผิดทั้งหมดแล้วบอกว่าเตะ2 ครั้งซึ่งข้อมูลที่แม่ได้มาเตะลูกแม่ 13-14 ครั้ง
อืม
เวียนเทียน คือคนผิด12 คนในร่วมขบวน
ครับ
แต่ทีนี้ข้อมูลที่แม่ได้รับ มันไม่ตรงกับที่เด็กมาพูดเด็กบอก ไป2 ครั้ง 2 ครั้งไม่ตายเนาะคนเราเตะ2 ครั้งไม่ตายแน่นอน
ครับ
สรุปก็คือเด็กพวกนี้ก็ยังไม่ยอมรับอยู่ดีแค่ยอมรับว่ากระทำผิดเป็นกลุ่ม
อืม
ก็คือออกมาเหมือนสังคมบีบหรือเปล่าเราไม่แน่ใจตรงนี้เด็กที่ออกมาประมาณว่า มันไม่ใช่ 100% นะเด็กเหมือนโดนบีบออกมา แล้วการรับผิด ไม่ยอมรับคือยอมรับทั้งกลุ่มว่าพวกเขากระทำแล้วเราให้แสดงดูซิทำลูกเรายังไงอะไรยังไงค่ะเด็กมันไม่ได้กล้ามันไม่ได้อะไรสิ่งที่มันทำลูกเรา
คือแม่กับพี่ชายของผู้ตายเนี่ยเขาสืบเองนะฮะเรื่องข้อมูลกล้องวงจรปิดอะไรต่างๆแบบนี้นะฮะแล้วก่อนพิธีฌาปนกิจนี้นะครับก็จะมีขึ้นในช่วงบ่ายแม่ได้ มีการจุดธูป แล้วก็ได้บอกลูกชายเป็นครั้งสุดท้ายด้วยนะครับ
แม่ดีใจนะที่เพื่อนๆหนูมาขอขมาหนู และแม่ก็เชื่อว่าลูกแม่ให้อภัยเช่นกัน และแม่ก็รู้ว่า ลูกแม่ ทำดีที่สุดแล้วลูกหนูทำดีแล้วลูก หนูจะอยู่ในใจแม่ตลอดชีวิตที่แม่ยังมีลมหายใจอยู่นะลูกแต่แม่จะสู้เพื่อหนู สู้เพื่อทวงความยุติธรรมให้หนู ให้ถึงที่สุดลูกแม่สัญญา
คำพูดสุดท้ายของคุณแม่
ครับ
ต่อลูกชายคนเล็กที่เป็นความหวังของครอบครัวนะคะนี่เป็นบรรยากาศช่วงหนึ่งก่อนจะมีพิธีฌาปนกิจศพที่ศิษย์เก่าแล้วก็เพื่อนๆมาร่วมไว้อาลัยก็มีกิจกรรมบางช่วงบางตอนด้วยค่ะ แล้วก็มีเพื่อนๆนะคะที่มาร่วมแสดงความอาลัยกันเป็นครั้งสุดท้ายเดี๋ยวลองฟังเสียงหนึ่งในเพื่อนของผู้เสียชีวิตค่ะ
เมื่อช่วงสงกรานต์ครับผมก็คุยกันครั้งสุดท้ายแล้วหลังจากนั้นก็ไม่ได้คุยกันอีกเลย แล้วก็มารู้ข่าวอีกทีก็คือเพื่อนช็อกเข้าโรงพยาบาลตอนแรกก็คิดว่า ช็อกด้วยหมดสติก็คิดว่าไม่ได้เป็นอะไรมากไม่ได้รู้ว่า เพื่อนโดนทำร้ายร่างกายครับ
แต่พอรู้ความจริงว่าเกิดจากการกระทำของรุ่นพี่ความรู้สึกมันเป็นยังไง
โหรู้สึก หดหู่ครับแย่มาก ไม่คิดว่า เพื่อนจะมาเจอเพราะว่าเพื่อนก็คุยกับผมตลอดว่าอยากไปเรียนที่นี่ ก็ลงโทษตามกฎหมายแหละครับ เอาให้ถึงที่สุดครับเพื่อไม่ให้มีเคสต่อไปอีกครับผม
คือพี่ชายของผู้เสียชีวิตนะครับ ก็อยู่ในการโศกเศร้านะฮะคุณผู้ชมลองดูภาพตรงกลางเมื่อสักครู่นี้นะฮะ ในช่วงของพิธีฌาปนกิจนะฮะแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขาบอกว่าอโหสิกรรมให้นะครับ แล้วก็เรียกร้องว่าให้หยุดวัฒนธรรมการรับน้อง หรือว่าพฤติกรรมการลงโทษที่รุนแรงนะครับ
อยากให้เคสหนูเนี่ยเคสน้องหนูเป็นอุทาหรณ์สอนใจทุกๆคนค่ะว่ามันไม่สมควรรับน้องแบบนี้ควรทิ้งไปแล้ว กิจกรรมรับน้องมีมากมายค่ะในแนวทางการสร้างสรรค์นะคะ กิจกรรมนันทนาการเป็นแนวทางที่ดีให้รักสมัครสมานด้านนู้นดีกว่า การทำโทษอยากถามเขาว่าเขามีความสุขหรือเรามีวิธีอื่นไหมที่สามารถทำโทษได้แล้วเขายังมีความสุข มากกว่า อยากให้เขาเปลี่ยนแนวคิดนะคะ การกระทำแบบนี้พ่อแม่เขาเลี้ยงมาอย่างไข่ในหิน แล้วคุณเป็นใครคุณมาทำร้ายลูกเขา แล้วผลตอบรับ มันก็เป็นอย่างนี้ แล้วคนทำผิดอยู่ไหนยังก็ยังลอยนวล
ถ้าสมมุติว่าเขามาแสดงตัวแล้วมากราบขอโทษในครอบครัวจะยกโทษหรือให้อภัย
ใช่ค่ะ เราขอยกโทษให้ค่ะต้องพูดคำนี้เราขออโหสิกรรมต่อกัน แต่ในเรื่องของคดีเราก็จะไม่ยอมค่ะ เราก็จะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
ส่วนเรื่องคดีความ
ครับ
พนักงานสอบสวนของสน.ปทุมวันไปพบผู้บริหารของสถาบันก็คืออุเทนถวายนะคะพันตำรวจเอกพันษาอมราพิทักษ์ผู้กำกับการสน.ปทุมวันบอกว่าตำรวจออกหมายเรียกผู้เกี่ยวข้องแล้วกว่า 40 คนให้มาให้ปากคำซึ่งในจำนวนนี้มีทั้งรปภ.อาจารย์เวรประจำวันมีรุ่นพี่ 12 คนแล้วก็มีรุ่นน้องที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วย 30 คนค่ะ
มีพยานหลักฐาน ตามสมควรที่จะสามารถดำเนินคดี ในสำนวนการสอบสวนได้นะครับแต่ว่าที่เราเห็นข้อมูลกันเนี่ยนะครับข้อมูลก็จะมาจากหลายส่วนทั้งจากโรงพยาบาลจากพี่ชายจากโทรศัพท์ ของน้องปลื้มนะครับวันนี้ หรือว่าในเร็ววันนี้นะครับก็จะได้โทรศัพท์มาแล้วก็จะตรวจสอบข้อมูลนะครับ ก็พอตรวจสอบปุ๊บก็จะได้ข้อมูลเพิ่มเติมขึ้นที่เราจะมาเชื่อมโยงประกอบกับ ข้อมูลคลิปต่างๆที่ใครมองว่ามีประโยชน์ก็สามารถให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อดำเนินการสืบสวนสอบสวนได้ครับ
คือตำรวจก็บอกว่าไม่ได้นิ่งนอนใจอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็ลงพื้นที่ทำการสืบสวนนะแล้วก็หาพยานหลักฐานต่างๆนะฮะนี้ก็ต้องรอฟังครับด้านของอาจารย์ฮะผู้ช่วยศาสตราจารย์พรชัยอาจริยะเมธากรครับซึ่งเป็นรองอธิการบดีนะฮะ เตรียมที่จะแถลงข่าวครับ
น้องโดนแล้วโดนแล้ว
จะแจ้งวันเวลาอีกครั้ง
อันนี้อยู่บริเวณนะฮะ
แล้วยืนยันว่าไม่ปกปิดข้อมูลนะครับหรือว่าไปปกป้องกลุ่มนักศึกษารุ่นพี่ แล้วก็ได้พูดคุยกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตแล้วทั้งแนวทางการเยียวยาแล้วก็การช่วยเหลือต่อไปนะครับ
มีคำถามว่าเกิดการรับน้องขึ้นแบบนี้แล้วก็เกิดความสูญเสียขึ้นทางสถาบันเองก็ยอมรับนะคะว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรก
ครับ
จริงๆถ้าไปดูตามงานวิจัยเนี่ยอธิบายการรับน้องที่เรียกกันว่าโซตัส ลักษณะแบบนี้โซตัสก็คือระบบอาวุโสจริงๆถ้าถอดคำว่าโซตัสเป็นภาษาอังกฤษออกมาเนี่ยมีข้อดีที่อยู่ในระบบโซตัสนะคะอย่างเช่นจะทำให้เกิดความสามัคคีการมีน้ำใจความเป็นระเบียบเรียบร้อยซึ่งหลายคนเขาก็อ้างว่าระบบการรับน้องหรือการอยู่กันแบบโซตัสมันมีข้อดีแบบนั้นเพียงแต่ว่าบางครั้งการจัดกิจกรรมหรือการอยู่ร่วมกันระหว่างพี่ๆน้องๆในสถาบันที่เป็นโซตัสเนี่ยมันอาจจะล้ำเส้นแล้วก็เกินขอบเขตไปอย่างเช่นมีการจัดกิจกรรมในลักษณะรับน้องที่เข้าขั้นรุนแรงแล้วก็เกิดเป็นอำนาจนิยมขึ้นมาซึ่งในงานวิจัยก็อธิบายชัดเจนว่าพออำนาจนิยมนี้เป็นอุดมการณ์ที่ถูกปลูกฝังจากคนคนหนึ่งที่เคยเป็นรุ่นน้องพอเติบโตไปเป็นรุ่นพี่ก็กลับมาใช้อำนาจนิยมในลักษณะนั้นเนี่ยค่ะถ่ายทอดอุดมการณ์แบบนั้นไปสู่รุ่นอีกรุ่นหนึ่งทีนี้คำถามก็คือไอ้กิจกรรมรับน้องแบบนี้หรือว่าระบบแบบรุ่นพี่รุ่นน้องแบบนี้ยังมีได้หรือไม่และจะป้องกันความสูญเสียได้อย่างไรนะคะมีความเห็นหนึ่งเหมือนกันนะคะของจิตแพทย์ก็คือนายแพทย์ยงยุทธวงศ์พิรมสารค่ะที่ปรึกษากรมสุขภาพจิตก็โพสต์
ฮะ ครับ อืม
Facebook อธิบายเอาไว้คุณหมอก็ยกตัวอย่างบอกว่าโซตัสที่สร้างสรรค์เนี่ยทำได้อย่างเช่นต้องเปลี่ยนแนวคิดเลยจากเดิมเนี่ยนะคะเป็นการรับน้องใช่ไหมมาใช้การรับเพื่อนใหม่แทนอย่างเช่นมีพี่รหัสได้มีรุ่นพี่ได้แต่พี่รหัสคอยดูแลน้องๆดูแลน้องรหัสเรื่องการเรียน
ครับ
แล้วก็คุณหมอยังแนะไปให้สถาบันการศึกษาเนี่ยกลับไปทบทวนใหม่เรื่องค่านิยมปรัชญาขององค์กรนะคะว่าจะผลิตคนแบบไหนออกสู่สังคมต้องสร้างคนให้เห็นคุณค่าในตัวเองเคารพตัวเองแล้วก็เห็นคุณค่าของผู้อื่นเคารพศักดิ์ศรีของผู้อื่นด้วยนะคะนี่คือ สิ่งที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันมากลักษณะของการรับน้องที่อาจจะผิดกฎหมายคุกคามสิทธิเสรีภาพส่วนบุคคลจนไปถึงละเมิดสิทธิมนุษยชนค่ะ
ครับมีมุมมองทั้งเห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยนะคือว่าผมก็เป็นเด็กราชมงคล แต่เราก็อยู่ในศูนย์กลางสถาบันเทคโนโลยีราชมงคลเมื่อก่อนคือชื่อแบบนี้แล้วก็จะมีวิทยาเขตเนี่ยทั่วประเทศหนึ่งในนั้นคือว่าเป็นวิทยาเขตของอุเทนถวาย และตอนนี้คือว่าพอแยกเป็นมหาวิทยาลัยฮะถึงอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยพอแยกเป็นมหาวิทยาลัยต่างๆแล้วเนี่ยคุณก็ต้องมารับปริญญาที่ศูนย์กลางราชมงคลธัญบุรีอยู่ดีนะครับซึ่งแต่ละพื้นที่นะครับแต่ละวิทยาเขตเนี่ยแต่ละมหาวิทยาลัยที่อยู่ในเครือของราชมงคลนะฮะถ้าเกิดไปถามรุ่นน้องแล้วนะครับอย่างผมเนี่ยคือผมจบวิศวะมาเหมือนกัน มันก็จะมีวิธีการอย่างหนึ่งเขาจะไม่เรียกว่าเป็นการรับน้องนะครับเขาจะเรียกว่าเป็นการซ้อมเชียร์ ถ้าเกิดว่าในส่วนของศูนย์กลางราชมงคลธัญบุรีนะซ้อมเชียร์รุ่นพี่ก็จะมีการรวบรวมตัวรุ่นน้องมานะครับไปดักรอเลยนะครับถ้าเกิดว่ารุ่นน้องเรียนเสร็จแล้วอ้าวมาอยู่รวมกัน ในเซกในคณะก็แยกกันไปเพื่อมาร้องเพลง มาจำชื่อเพื่อนมาสวมเอาชื่อมาจำชื่อพี่ให้ได้ก็จะมีนะฮะพี่เราหงรหัสแบบนี้พี่รหัสก็จะเก็บต้องส่งหนังสือให้ แล้วก็จะมีรุ่นพี่ปี2เนี่ยนะฮะซึ่งเขามีหน้าที่ในการที่จะดูแลรุ่นน้อง นะถ้าเกิดว่าเราจะเทียบเคียงกันนะฮะแต่ เราไม่เคยเจอเหตุการณ์ที่รุนแรงแบบนี้ถึงขั้นว่าตั้งวงเป็นวงกลม ให้หัวหน้าของชั้นปีมาอยู่ตรงกลางแล้วทำร้าย อย่างมากที่เราเคยเห็นกันคือว่า ทำโทษโดยที่ไม่แตะต้องตัวน้องนะวิดพื้นอะไรก็ว่าไป นะครับหรือจะลุกนั่งอะไรก็ว่าไปแต่แบบนี้ฮะต้องเตือน บรรดาคณะครูอาจารย์นะบางทีเนี่ย เดือนแรกหรือว่าปีแรกเทอมแรกเนี่ยเขาจะไม่ไปรับน้องที่ต่างจังหวัดกัน เขาจะเลี่ยงไปเทอม2ฮะหลายพื้นที่นี้เป็นแบบนี้ต้องพูดความจริงแบบนี้นะฮะไปเทอม2บางทีไปทงลงทะเลกันเพื่อที่จะ เขาจะมอบเกียร์ครับเกียร์หรือว่าฟันเฟืองเนี่ยของคณะวิศวะเนี่ยให้กับรุ่นน้องต้องผ่านกิจกรรมต่างๆแต่พอถึงเวลานั้นคือก็ ไม่มีความรุนแรงแล้ว นะครับแต่ทีนี้เนี่ย เพิ่งเคยเห็นเคยได้ยินมาว่านี่ มีเหตุการณ์ถึงขั้นว่าทำร้ายเตะกันแบบนี้ ไม่เคยพบเคยเจอเหมือนกัน นะครับเพราะว่าพวกเราเองถ้าเกิดเป็นเด็กราชมงคลพอรู้ข่าวแบบนี้ก็รู้สึกว่าเศร้าใจนะต้องแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวด้วยว่าไม่คิดว่าจะมีเหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้นแบบนี้มาก่อน นะครับ
ค่ะทางฝั่งของญาติผู้เสียชีวิตในช่วงระหว่างที่มีการขอขมากันเนี่ยนะคะญาติผู้เสียชีวิตก็
ครับ
พูดดีนะคะแล้วก็เรียกทางรุ่นพี่เรียกว่าลูกทุกคำใช้คำว่าลูกทุกคำนะคะแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะต้องว่ากันไปตามกระบวนการตามกฎหมายนะคะทางฝั่งของ12คนก็ยอมรับผิดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ว่าทางฝั่งครอบครัวผู้เสียชีวิตก็อยากจะให้อธิบายหรือว่าพูดยอมรับเล่าเรื่องราวตามความจริงทั้งหมดออกมาอยู่ระหว่างการดำเนินคดีนะคะซึ่งทางตำรวจก็พูดชัดเจนนะคะบอกว่าสำหรับคนไหนที่อยากจะให้ข้อมูลอยากจะเป็นพยานไม่ต้องกลัวว่าจะถูกข่มขู่หรือว่าอยู่ยากนะคะเพราะว่าตำรวจเขาก็จะมีวิธีการในการให้ความดูแลคุ้มครองให้เป็นไปด้วยความปลอดภัย
ครับ ครับ ครับ